ดวงคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ เรื่องการเงินนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ คุณค่อนข้างเครียดคิดมากวิตกกังวลเรื่องการเงินมานานแล้วค่ะ ยังหาทางออกไม่ได้ เครียดมาก ไม่รู้จะออกทางไหนนะคะ ถ้าคุณเป็นสายมูนะคะ อย่าหลงไปมูที่ทำให้เสียเงินเสียทองนะคะ หรือไปทำอะไรที่ผิดวิธีมา เช่นบอกว่าให้คุณไปทำพิธีอะไรที่เสียเงินแล้วรับรองว่าได้ผลอะไรประมาณนี้นะคะ ควรใช้สติในการแก้ปัญหาเรื่องเงินนะคะ ให้ระมัดระวังอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นมาอีกนะคะ ให้มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าเพิ่งไปสร้างหนี้สร้างสินเพิ่มขึ้นอีกนะคะ แล้วถ้าจะลงทุนอะไร อย่าลงทุนอะไรที่เป็นระยะยาวนะคะ แนะนำว่าลงทุนได้แต่ต้องเป็นระยะสั้นๆค่ะ แนะนำนะคะว่าไปทำบุญนะคะ บริจาคเงินให้กับสถานสงเคราะห์เด็กนะคะ สถานสงเคราะห์สัตว์จรจัดนะคะ ถวายน้ำให้วัดนะคะ ถ้าจะทำงานพิเศษเพิ่มนะคะ แนะนำว่าเป็นงานประเภทเกี่ยวกับน้ำนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ